อ่าจังหวัด
ลพบุรีอ่ะ
ลพบุรีอ๋อลพบุรีตุ้ม
อืม
ตุ้มคนนี้ออก
แนะนำนู่นแนะนำนี่อะไรก็
ตุ้มก็ออกลพบุรีลพบุรีตุ้มถ้าปลาเขาอยู่อ่างทอง เป็นนักศึกษาอยู่มปีสาม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปลองพยายามดูนี้
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเผื่อมีอะไร เลคเชอร์ไหม
ขอบคุณมากครับ
ที่ที่ไหนเนี่ย
อาร์ บี โอ เลยคลิปเลย
นี่น้ำทะเลสูงนะเนี่ย อ๋อเขามีอ๋อวันนี้เขามี
วันนี้เขามีกองข้าว ไอ้กองทรายกองข้าวเมื่อวาน
เกาะพระทรายที่เกาะลอย
อ่างศิลาเนี่ยแม่สอดอยู่
อ๋อเหรอ
เกาะพระทราย
คนมีบุญเยอะขนาดมาเที่ยวมีบุญ นั่นเลยเฉลิมฉลอง
มัน
วันนี้มันเกิดไง
มันเกิดเนี่ยจุดพลุให้โอเนี่ย
โอ้ วันเกิดโอเขา ยี่สิบสองย่างยี่สิบ